นะคะลำดับต่อไปจะเป็นจากโรงเรียนทีมที่สามค่ะ
ใช่ค่ะ และโรงเรียนจากทีมที่ สาม นะคะ ก็นางสาวไรบินาจิตเที่ยงจากโรงเรียนอิสราอิลียะห์มูลนิธิค่ะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉันนะคะ นางสาวไรบีนาจิตเที่ยงค่ะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการคอมไซรักโลกค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ปัญหาภาวะโลกร้อนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะคะ นับวันเนี่ยยิ่งทวีคูณความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ สังเกตได้จากสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนณทุกวันนี้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้โลกของเราร้อนเนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยคือการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ การที่เราเนี่ยเลือกใช้ถุงพลาสติกและโฟมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยทุกคนทราบดีนะคะว่ามันไม่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะ เมื่อมันกลายไปเป็นขยะแล้วนะคะ มันก็จะยิ่งเพิ่มมลภาวะให้แก่โลกของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะ ก็ได้ตระหนักถึงปัญหานี้เช่นกันค่ะ เลยได้มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในชุมชนขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ภาชนะใส่อาหารจากใบจากค่ะ ขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่าตำบลทุ่งกระบือเนี่ยอยู่ติดกับลุ่มแม่น้ำบ้านคลองปะเหลียนค่ะ พื้นที่ดินบริเวณนั้นเนี่ยทำให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นจากค่ะ และต้นจากนี้นะคะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าสารพัดประโยชน์จริงๆค่ะ ส่วนของต้นจากหลายส่วนนะคะมีประโยชน์มากๆค่ะ เช่นผลจากนะคะ สามารถนำมาทานสดได้ค่ะ น้ำหวานจากจากก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์แทนน้ำตาลได้ค่ะ และดอกจากนะคะ สามารถนำดอกอ่อนๆของมันนะคะ มาต้มแล้วจิ้มกับน้ำพริกได้น่าอร่อยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็คืออ่าดิฉันขอแนะนำนะคะ อีกส่วนหนึ่งของใบจากค่ะ อีกส่วนหนึ่งของต้นจากนะคะนั่นก็คือใบจากนั่นเองค่ะ ใบจากนี่นะคะ สารพัดประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าใบจากเนี่ยสามารถนำมาทำห่อขนมจากได้ค่ะ ซึ่งเรียกว่าขนมจากใจนะคะ และสามารถยังนำมาทำเครื่องจักสานต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ และวันนี้ค่ะใบจากของเรานะคะ ได้มีการคิดค้นนำมาทำผลิตภัณฑ์ภาชนะใส่อาหารจากใบจากค่ะ ซึ่งจานตัวนี้นะคะ เป็นจานจากใบจากที่ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยแล้วค่ะ และยังเป็นผลิตภัณฑ์จากผลงานจากเครือข่ายผลงานรางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะสามารถนำไปใช้ใส่อาหารได้เหมือนจานปกติทั่วไปเลยค่ะท่านผู้ชม และตัวนี้นะคะเมื่อใช้แล้วนะคะ ก็สามารถนำมาล้างน้ำได้เหมือนจานปกติอีกด้วยค่ะ และสามารถยังยังสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ สามถึงห้า ครั้งเลยทีเดียวค่ะ และอย่างนึงนะคะของจานใบจากตัวนี้ค่ะ ใบจากเขานะคะ จะมีกลิ่นที่หอมมากค่ะดิฉันถืออยู่อย่างนี้นะคะ ยังได้กลิ่นเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกว่ามันหอมมากจริงๆค่ะ มันหอมหอมจนดิฉันเนี่ยอยากจะกินจานใบนี้ให้หมดเลยค่ะ ขนาดไม่ใส่อาหารยังหอมขนาดนี้นะคะ ไม่สั่งไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ ใบใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ และใบเล็กนะคะ กรุบกริบแบบนี้ไว้ใส่อาหาร ไว้ใส่ขนมเล็กๆแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนที่สนใจติดต่อสั่งซื้อนะคะ สามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก ค่ะ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก ค่ะ หรือว่าใครที่ไม่อยากกระดกลิ้นไม่อยากพูดมากแบบดิฉันนะคะ ก็สามารถใช้นิ้วของท่านนะคะกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ค่ะ แล้วกดค้นหาว่าจานใบจากวิสาหกิจชุมชนทุ่งกระบือร่วมใจพัฒนาค่ะ จานใบจากวิสาหกิจชุมชนทุ่งกระบือร่วมใจพัฒนาค่ะ เราพร้อมนะคะที่จะส่งสินค้าดีๆมีคุณภาพไปสู่มือลูกค้าทุกท่านของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลาดไม่ได้ค่ะสำหรับโปรโมชั่นที่ฉันเดินทางมาไกลมากนะคะมาจากจังหวัดตรังมาถึงปัตตานีนะคะ โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดวันนี้มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือหากท่านโทรมาทัน หนึ่งร้อย สายแรกนะคะ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ ท่านจะได้รับส่วนลดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าท่านโทรมาสายที่ หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ จะได้รับราคาเต็มไปเลยค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ช่วยโลกค่ะ และยังช่วยให้คนในชุมชนที่ว่างงานอยู่เนี่ยมีงานทำอีกด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก ค่ะ ค่ะ ค่ะกำนันคะว่าไงคะอ๋อ ตอนนี้สินค้าเราใกล้จะหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สินค้าเราใกล้จะหมดแล้วจริงๆค่ะ รีบโทรรีบกดสั่งซื้อมานะคะ เพราะสินค้าดีมีคุณภาพมีที่นี่ที่เดียวค่ะ สินค้านี้นะคะ ได้รับการจดลิขสิทธิ์ค่ะ นั่นแปลว่าท่านเนี่ยไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้วนะคะ ที่นี่ที่เดียวค่ะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาเวลาเริ่มจะหมดสำหรับดิฉันไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่เกดคะ อย่างนี้เราต้องรีบโทรไปแล้วไหมคะ รู้สึกว่ามันจะไม่ทันนะคะ ถ้าชักช้ากว่านี้
ใช่น้องฟิรารู้สึกเหมือนพี่ไหมคะว่าเหมือนตอนนี้เรากำลังดูช่องทีวีไดเรกอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คือพี่รู้สึกว่าพี่คงต้องแบบรีบกระดกลิ้นโทรศัพท์สายนี้เลยนะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันสินค้านี้แน่นอนค่ะลำดับต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะพี่เกด
ก่อนที่เราจะไปทีมที่สี่นะคะ เราก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมคลิป TikTok ที่มาจากทีมที่สามก่อนค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาลดโลกร้อนกับ CommSci Sale กันนะคะ เปลี่ยนจากการใช้โฟมค่ะ มาใช้จานจากใบจากของเราแทนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากชุมชนค่ะ และผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถนำไปใส่อาหารได้เหมือนจานปกติทั่วไปค่ะ และสามารถล้างน้ำได้เหมือนจานปกติอีกด้วยค่ะ และสามารถยังนำกลับมาใช้ซ้ำได้มาก สามถึงห้า ครั้งเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้นะคะได้รับการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรียบร้อยค่ะ จานใบใหญ่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนจานใบเล็กน่ารักแบบนี้นะคะ ไว้ใส่ขนมราคาจะอยู่ที่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ หากใครสนใจติดต่อสั่งซื้อนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หก ค่ะ หรือว่า Facebook จานใบจากวิสาหกิจชุมชนทุ่งกระบือร่วมใจพัฒนาค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ โทรมาทัน หนึ่งร้อย สายแรกหลังจากดิฉันลงคลิปนะคะ ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องขายของเก่งเหมือนเดิมเลยนะคะ
จริงค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินมาถึงทีมที่สี่แล้วค่ะ ซึ่ง